ผมจะเป็นคนฆ่าอิตาโดริยูจิเองครับ ขอโทษนะ อิตาโดริคุง
กลางอาณาเขต
โกโจซาโตรุนะ ถูกผนึกแล้วนะ
ตลอดกาล
เราต้องไปสู้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เราก็จะเป็นแค่ฆาตกร
มากกว่านี้อีกสิอิตาโดริเพราะว่านี่คือการปะทะคำสาปครั้งสุดท้ายของเรา
อิตาโดริคุงฝากที่เหลือด้วยนะครับ
มันเริ่มแล้วนะมันกำลังจะกลับมายุคทองของผู้ใช้คุณไสยยุคเฮอันของพวกเรา
มีหลายคนที่ต้องมาตายเพราะฉัน
ขอร้องแล้วนะ ฉันจำเป็นต้องพึ่งพลังของนาย
เพราะเป็นถึงลูกศิษย์อาจารย์โกโจไม่น่าจะจัดการได้ง่ายๆ
ฉันน่ะอยู่กับทุกคนไม่ได้อีกแล้ว
อย่ายอมแพ้เองสิ
ความบิดเบี้ยวของทุกอย่างอาจจะเริ่มต้นจากตอนนั้นก็ได้
บังอาจมาแตะต้องน้องชายของฉัน คิดว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปได้เลย
ลุยกันเลยริกะ
โทษทีนะ แต่ผมยังตายตอนนี้ไม่ได้